ผมว่าทางที่เราจะไปนี้ก็มีโอกาสเจอนะ
เอ้ย you must to believe นะ you know you must to believe a God อะ
<laughs>
มาร์ค มาร์คของเอ่อ แอลเอวีเพียบเลยแอล
เชื่อในลุงตู่เลยไหมครับ
เอ
อ่า อะไรอัดอยู่ใช่ไหม
ตัดได้ครับผม
ตัด โอเค
น่าจะ
ช่างแม่งเหี้ย
เจอโรติข้าศึกกำลังขับมาแป๊บนึงปอนมาได้ขับไปทางปอนเอาแก
ยิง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 กันเถอะยิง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 
เอาปืนคันเตอร์ยิงเลยคันเตอร์ยิงเลย
เอ้ยโดนคน
Let's go let's go
โดนคนครับ
โอ้ย
ใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว
ยิงอะไรวะยิงไม่โดนวะเออโดนแล้วตามไปตามไป
ไม่น่ารอด
โอ้โหโห โอ้โหอ่ายิงเคลื่อนเออไม่ใช่ไม่ใช่ยิงเคลื่อนผู้ผิดยิงล้อยิงล้อ
มันน่าจะลงแล้ว ตรวจสอบก่อนตรวจสอบ
โอ้โห
ยิงล้อให้หมดเลย อีกล้อนึง อย่าให้มันเหลือ พอละพอละ โอเค พี่พงษ์เดี๋ยวผมไปรับนะ
พี่ตามรอยเสียงปืนใหญ่ยังตามรอยอยู่เดี๋ยวไมกี้เข้ามาอีกคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ผมโดนยิง
ขวามือ
พี่ช่วยละพี่ช่วยละ
ผมลงไปช่วยไหมผมลงไปช่วยไหม
ขอตำแหน่งขอตำแหน่ง
ยางแตกยางแตก
ยิงต่อยิงต่อ กระสุนเราใหญ่กว่ากระสุนเราใหญ่กว่า
เชี่ยพลาด
จี แอล ยิงไปเข้าไม่ต้องยิง
ยิงไปยิงไปเครื่องมันพังเครื่องมันพัง
ผมผมยิงล่อให้ผมยิงล่อให้แค่นั้นตั้งใจยิงล่อให้
พี่พงษ์มาหาผมพี่พงษ์วิ่งมาหาผม
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่วิ่งผมจะโดนยิงล้อ แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวเตรียมยิงตูดมัน เอาเลยยิงตูด ยิง
กำลังตามไปกำลังตามไป
กำลังไปตาม
ไม่แล้วไม่แล้ว
กระสุน
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
เย้
Go ahead go ahead
สุดยอดกระสุนเหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ดสิบสี่ครับ เหลือเหลือเหลือเจ็ดสิบสี่
โอเค
อันนี้ผู้เล่นใหม่นะครับ
สุดยอดสุดยอด
ไปขึ้นแล้วไปได้
จุดอ่อน เอ วี อ่ะข้างหน้ายิงไปเข้าเราเรายิง
ตูด
เมื่อกี้มันยิงเราไม่เข้าเลยเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นกระสุน
ไม่เข้ามันมันสองสี่ศูนย์
ใช่สองสี่ศูนย์
อ๋อ
มันลูกเจ็ดอะลูกเจ็ดหกสอง แต่ถ้ามันจะมีตัวรุ่นห้าศูนย์ห้าสิบกับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ่าโดนข้างหลัง
ไม่ใช่นะ โอ้โห
เคลียร์ละเคลียร์ละ เจอเรดิโอละ Good job man. เดี๋ยวกลับ
ยิงเหรอวะ
กลับไปที่รถ transport เราเดี๋ยวกลับไปที่รถ transport รอจนกว่าเพื่อนจะขุดเสร็จเดี๋ยวเรากลับไป
ช็อตไฟห้าห้าทีอาร์
จากข้างหลังโดนยิงจากข้างหลังดาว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 ผมเกือบตายนะ
ดาวไหมดาวไหม โอเค
จากตำแหน่งอ่า South East อ่าหนึ่งห้าแปดใกล้ๆผมเลย ตายแล้วครับตายแล้ว
วิชวล โอเคกลับกลับไปที่รถ transport
ทราบ
ปอนเอารถหลบเลยหลบเลยดีกว่าหลบหน่อยหลบหน่อยเอ้ยเราเจอศูนย์ซ่อมปอนศูนย์ซ่อมหนึ่งเก้าห้า
ไป
ซ่อมเช้าศูนย์ซ่อมของข้าศึก น่าจะมีแฮปแถวนี้แหละกำลังเข้าเช็ค
มีแฮปอยู่ข้างในพี่ รถถังรถถัง
เจอคนเจอคน คนหนึ่ง
แอล เอวี พี่
ตายละ
ที่เหลือมาคุมแฮปไว้ก่อน
ทราบทราบ
ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดยังยังไม่ต้องขุด
ที่ไหนวะ แอล เอ วี เจอแต่แรปเพิร์ดแรปเพิร์ดเข้าสองหนึ่งแปดว่ะ
และเปิดว่ะ มันตรงดิ่งมาที่ซ่อมอย่างเดียวเลย
ใช่
และเปิดยิงตูดเลยพี่ยิง ตอนนี้เลยอย่าให้มันเข้าที่ซ่อม สวย
ดาวผมดาว
โอ้ทั้งแรปเปิดทั้ง แอล เอ วี เลยว่ะขับไว้ก่อนขับไว้ก่อนรอเล่นรอเล่นเดฟเฟนที่ รอเล่นเดฟเฟนที่ หลบไว้หลบไว้
ไป ใครเอออยู่ใกล้แฮปไว้อยู่ใกล้แฮปไว้มีโอกาสไปเลย
ใกล้ใกล้สุด
กันอยู่ตะก๊อตดักเกิดเลยดักเกิดเลย
พี่ เกิดแลนดี้
พี่ยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตาย
ยังไม่ตายตายแล้ว
ตายแล้วเกิดอะไร
เดี๋ยวก่อน ดักแฮปไว้ดักแฮปไว้เพื่อนมันกำลังกลับมาการเอาแน่เลย
โอเคโอเคครับ
มันมีรีโอพาร์ดด้วยนะไม่ใช่มีนักสืบกับไอ้ แอล เอ วี คันนะ
อ๋อ fuck
ช่วยกันขุดเลย ช่วยกันขุดเลย คนละไม้คนละมือ รถถังมันยังไม่สนใจหรอก ปิด
รถทางตำแหน่งบราโวเอ่อมี
คนคนคน
บีทีอาร์ ตำแหน่งบราโว
บี ที อาร์ เหรอ ชิบหาย แอล เอ วี โอเค
เชี่ยคลาสสิกแล้ว
แม่งเอ้ยไปไม่ได้แล้วอะถ้างั้น
หลบหลบหลบ
เออ
Thank you.
คุณการรันถ้าเคลียร์ถ้าตรงนั้นเคลียร์แล้วอยากให้เคลื่อนที่ไป mark
Move out, move out, move out.
ได้ได้ครับ
Let's go, let's go.
ไอช็อต
มีเสียงสะพายรถจิกพี่พงษ์ช่วยหน่อย
โอ้
มันตึงกำลังไป
นอนท่าลงเต็มหัวเลย
ตำแหน่งผมเลย กูบักรถอีกแล้ว
ไปอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไปแล้วไปแล้ว เชิญเชิญไมกี้หน่อยเชิญไมกี้หน่อยก่อน
โอ้